สุดเรามากินข้าวเปียก
ว่าสิเข้าไปหาไอ้เผิงไอ้เผิงว่าสิออกมาหาหมู่อยู่แถวใกล้ๆนี่
แม่น
แล้วให้เฮาอยู่กับอ้ายนำเอื้อยก่อน ใส่เราต้องหนัดไผแล้วแหละเราบ่ให้เอาไปหา
นัดผู้สาว
เออ ก็ต้องเข้าไปหาไหม
ไปกูก็สินัดคือกัน
เพราะแม่นเราอยู่กับผู้สาวปะตโทรไปค่ะ
บ่ตอนนั้นเรากำลังสิออกไป
ใส่ยา ไปใส่
เราบอกว่าเจ้าก็อยู่หันแหละไปเลยสิไปหาดอกเราวันนี้
ไปไปหิวข้าว
ไป
คนปกติเขาต้องว่าเออมาหาข่อยเด้อสิเนาะ
เขานัดผู้สาวแล้วไปไปกินข้าวเปียก สบายดี เอฟ ซี ทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุขคนเด้อ happy วันสงกรานต์เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้ <laughs> มื้อนี้เฮาก็ได้พากันไปเที่ยวปีใหม่อยู่บ้าน
ไปปักเซมาเลย พลานไซ
แฟนอาริต้าเนาะทุกคนเนาะบ้านเผิงอากอย
สบายดีอริตาสาวผมยาว
อืม
เมื่อปีนี้สิพาเอื้อยอ้ายไปเที่ยวอยู่บ้านพลานไซ
จ้า ปีไก่เขาก็ไปตัว
ก็ยังว่าเนาะ
อ๋อฮะ
ไปสบ
ไปไป
ไปหมู่ไปอ่ะงานนั้นวันเกิดแรกสปีนี่แหละแม่นบ่เฮ้ย
แม่นวันเกิดแล้ว
โอ้
เกิดแล้วปีกายเนี่ยอยู่นี่
อยู่นี่บ่
ไปพบรู้สึกหมูตอนนะซุปเปิดไปใส่วะตอนนะ
เฮากำ กับพลาน
กับพละ
ปีกายนี่หมูไห่อลิสไปส่งหมูอยู่พลานนะ หมูใส่เสื้อสีเขียวค่ะ
จังแหละ อ่ะทุกคนเฮากำลังเดินทางออกจากดงเห็นเนาะสิพากันจุดหมายก็คือพารานเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นบรรยากาศไปไดตอนนี้ค่ะ อากาศมันก็ฝนสิตกนี่แหละเนาะ
อากาศเย็น
แม่นอากาศเย็น เฮาก็ได้เอาอามีไปนำเลยทุกคนเลย
อยู่กับพ่อกับแม่ทุกสถานการณ์
แต่ว่า สี เออแต่ว่าสิได้อัน ฝากไว้นำแม่แปงน้อยนึงแล้วเฮาก็สิลงไปถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศเนาะแล้วเฮาจังสิกลับคืนมาเอาลูกเนาะทุกคนเนาะไป้า นุ่งสุดไปเตรียมพร้อมไปเล่นสงกรานต์ทุกคนผู้
สุดจามวะ ขายอยู่ประจำจามปิด
พี่ตา
ฮะ
เบิ่งดูสุดนะ
สุดท้ายแบบ
ฟอร์มมากเลย <laughs> สุดฟอร์มมาก
สุดฟอ
สุดฟอร์ม
ใส่ฟอ
เอาทุกคนเจอกันอยู่พารานหรือว่าเฮาสิถ่ายบรรยากาศแถวแคมทางถ้าว่าถ้าว่ามีเขาหดน้ำเนาะ แต่คือบ่เห็นแต่ว่าดงเห็นเมื่อกี้นี่หาหลายด้านอยู่แต่ว่าเขาถ่ายบ่ทันเปิดคลิปบ่ทันเนาะ เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านพระเนาะเพราะว่าเพิ่นจัดทุกปี จัดจัดอยู่ในเซหั่นแหละเนาะ มีอ่าวงดนตรงดนตรีมาคักแน่ แล้วก็มีแบบเขาตั้งด้านแถวทางขึ้น คือประเทศอื่นบ้านอื่นแหละเนาะทุกคนเนาะเล่นสงกรานต์ก็คือกันหั่นแหละเนาะอ่ะทุกคนเจอกันเด้ออยู่พระลานไส้ อ้าผู้สาวคือบ่ฮดแน่
เออ
นี่ด้าน
ขี่รถใหญ่ก็ยังให้โคตร
ลองคลายประตูหาแมทลงไปเบิ่งหา
เขาฮดได้รถจนเปียกบอกแล้วเขาสิบาย
พอดีแล้ว สุกแป้งทอดี่เลย
น บรรยากาศแคมทางเด้อพี่น้องเนี่ยผู้สาวจ๊แก้วอายุอายุเอ้ยฮดอีกเลยนะ เบิดเนาะทุกคนนี่เด็กน้อยก็ไล่ยอกกันจะสั้น
อันหนึ่งมีประมาณบ่หอดสิบด่านนะ
เนาะแต่เขาก็ บ่เฮาอันนั้น
เขาไปโฮมกันดี
เออ
ไอ้ภาษีเหตุเพื่อไปเรียนมัน
ยังบ่ฮอดพารานเด้อทุกคนแต่พารานนี่ตึงเด้อแถวขวดนี่เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง
ไปเป็นเงียบกริบ
พี่น้องตอนนี้เราก็ฮอดพารานแล้วโอ้ผู้สาวปะนาเด้อ
เด็กน้อย
สาวสำน้อยเด้อ ฮอดเขตพารานแล้วเด้อแต่ยังบ่ฮอดบอลโตตึงเนาะทุกคนเนาะ
ได้ทางหน้าในตัวตึง
ไปบอก
แม่นจะบอกเออแม่นแล้วเด้เด้อันนี้ก็เตอ
เจ้าก็ได้มาลิดบ่
มาอยู่โคก่
นี โอ้ยสามสองคนนึง เออคอยไปรีดน้ำก็ได้ป้าเบิ่งในทุกคนผู้สาวนี่ชุ
กำลังจมอยู่เอ้ยไปกินข้าวออกเงินนำจะเถื่อ
ไผ
บอกกันสิ
เออ
นี่ได้บอตัวตึง
ใช่ไม่ใช่บอลตึงค่ะ
ตัวตั้งเต้นนี่
อ๋อตึงแล้วปะนี่
เอามาลิดอยู่นี่แหละปีนั้น
เนาะ
เขาเรียกว่าอะไรโค้ง
ใช่ อ่า
เมื่อกี้กูเลยอยู่นี่นี่นี่ข้างล่างนี่แหละ
เนาะปีกายนี่เขาลิ้นอยู่นี่ทุกคนนี่เขาลิ้นบอลนี้ปีกายนี่แต่มืออยู่นี่มัน
จะลิดน้ำไผ่
ลิ้นของเขาเล่นนะนี่
เออ
ให้กวัก ผู้สาวกับเจ้าลั่น นี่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  ได้รถแล้ว
สารนำมาใส่
เอาไม่ใช่เขา
บนเนมเลย
เออได้มันกวักแล้ว
มันคามันคาน คาแว่น
แหม
เอายกขึ้นแล้ว
ก็บตึงไปไหนเนาะปีนี้เนาะ
อะ
เอาสารนำใส่
ให้ศีรษะ
ลงไปเลยวะหรือไปอะไรก่อน
ไปหาไม่เป็นก่อนแล้ว
ยังรุ่นสุดท้ายคนแหละ
เขาสีผ่าน
ธรรมดา
อามีไปผากไว้น้ำแม่เป่งเนาะทุกคนเนาะ
รุ่นเฮาหาร้านเพิ่นทันบ่
ผากไว้แป๊บนึงกับสิบ่แป๊บปานไหนเนาะเพราะว่าบ่อยากเอาเพิ่นไปนำ
อันลิ้น ลิ้นหมักดึงทุ่งยางค่ะนะ
ฮะ
ยานนั่นเขาหดน้ำแล้วก็ยานเจ้าของเปียกแล้วก็สิมาอุ้มลูกนะทุกคนเนาะไปฝากน้ำแม่เป่งแล้วเขาสิลงมาถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะ
เต็มหมดในซี
โอเค
ปิดกล้องมานี่แน่
อันนี้เราก็มานำเอ้าคือมือเลย
นี่นี่เบิ่งนี่แน่นี่
เอ้ยมือตาก็เลยจะไปฝากกับใครเนาะเอาคือมือเด็กนี่เฮ้ยโจนี่
ดอก
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาฮอดเฮือนของ แม่ย่านุ่มนิ่มเนาะ ฝากลูกด้วยนะคะ <laughs> แม่เปงไปทางใดเลย ทางนู้น โอ้แขกกันเลยเนาะ เจ้าภาพนี่เนาะ เจ้าภาพก็ห้าวฮอแท้
อ้าว
ๆลงมาลงมา ไปเบิ่ง
ถ่ายคลิปทำบ่ได้ถ่าย
เป้สมุนค่อยนี่เนาะ ลงมาจ้า ติ๊กกระตุยติ๊กกระตุย ไปใส่วัดทุกคนอ่ะ เด็กน้อยหาไหน เอออ่ะ อยู่พูดแล้วพนโทรหากันอยู่ เออสวัสดีค่ะคุณแม่
สบายดี
มื้อนี้ขอฝากลูกหน่อยหนึงเด้อ
มา มาพอกันอยู่พลาน
<laughs> ขอฝากลูกด้วยนะคะ <laughs> หุบหอบแหงเลย เอาลงมาไหมเครื่องลูกค่ะ อยู่ไหนขอนอน อันนี้ปัญหากระตื่นมานำทาง
ไปกันกระเทิงน้ำเขา
ไปพะโล แนวแนว
เช็ดเช็ดเช็ดอะไรเนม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 บ่ลืมหน้าเด้อ
ไม่คุ้นหรอ
หนูไม่คุ้นใครเลยนะ
มาแป้งไหลไปสมงละแสนเด้อ
หนูไม่คุ้นใครเลยนะเลิศ <laughs> ก๊อปปะมิ
สมงละแสนน่ะสิ สมงละหาสิบพันเนาะ
เห็ดเกมเหรอนะ
เมื่อคืนนี่ไพ่ชาอันขี่รถตะลำลังสุจารถไฟ
รถอมุก
คน เอามาฝากไม่เป็นเพิ่งดูนี่หลานเราก็พ่อเองเลย
น้ำมิน
น้ำเย็น
เลมิน
คนง่างเลยนะ
อามี
เมตตี้
อามีพร้อม
อามี
หากนมาคอยหากนมา
อุ้ยเขาจะไปปะเพิ่นเด้อมีเด้อ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
นางหมูน้อย
นั่งอายุน้อย นั่งอายุน้อย เมื่อกี้นี่คือฝนตกแจ๊กแจ๊ก
คุณน้าเมกะสุดเมเพิ่น
นางเพลงสนุกกูแบตตี้
ฮะ
นางเพลงหลานแบต
ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
นานๆทีเนาะ
กระเป๋าน้อยคัดแอร์นุ่งกระโปรง
เออ
ปู่เว้าโอ้ยปู่เฒ่าเว้าเพลงคือบนุ่งส่งขายาวก็ขายาวแหละนี่วะขาเฮานี่ยาว
ส่งนม เตรียมเสบียงไว้ให้อามี่เพราะว่าฝากอามี่ไว้นำแม่แป้ง
บ่
คิดไล่ชั่วโมงเขาได้แม่แป้ง
ชั่วโมงเท่าใดลูก
เอาชั่วโมงเท่าใด
ลมกันเฮ้ยเฮาชั่วโมงเท่าใดเฮ้ย เอ้า
เอาชั่วโมงเท่าใด
คือลมกันหูเรื่องนั่นน่ะแล้วแต่เจ้า
ชั่วโมงละแสนหรือชั่วโมงละห้าสิบพัน
บ่ลูก
ทำไมกับไปก็ยาก
แล้วแต่เจ้าบ่ลูกบ่เจ้าหันเว้าเองว่าสิเอาเฮาเนาะ
หับเมาซะเบิดมื้อแสนหนึ่งเด้อ
แล้วแล้วแล้ว
เบิดมื้อแสนหนึ่งเอาอามี่
เออให้เขาไปเนี่ยเด้อเขาอยากไปอยากเขาเนาะลูกเนาะอยู่กับเขา
แม่อันนี้นะเออจะเคยชงให้อันอายอยู่เนาะ
กินคืออ้าย
ตักเลยอันนี้นะ
อ่า
หาบ่วงเด้อ พอเขาตอนนั้นหาอ่อนมันอ่อนหักตัวนี้มันมีแล้วนี่
อืมแม่กินเบิด
สามอัน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ฮอตงานแล้วเนาะ กินทานได้แล้ววันนี้
เอากินใกล้ๆนี่นะ บ่อยากบ่อยากย่างไกลนะ เขาจะกินถ่านจบไปรอแล้ว
โอ้
ผมบ่อยากย่างไปนำ
กินอยู่ใส่กินนี่นี่สบอกเขา
เขาขายอยู่ตัว ลิต้า
ขายขายขาย
ไปถามดู
ไปนะ ป้าบ่เคยใส่แบบนี้มาโลกทุกคน ครั้งแรกเลยนี่ ได้บ่
รู้สึกเขิน
กลุ่มคนเสือดำเด้อ
ฮะ
กลุ่มคนเสือดำเด้อ
รู้สึกเขินๆอะไรบ่
ไป
คอยชดใช้ผู้เดียว
ห้านนี้บริหารพูด
นี่นะใกล้ๆนี่นะ
น่า
ไม่จะไปกินไก่
กรอบก็มีบ่
มีอย่างนะกะเพราหมูสับบ่ฮะ
กะเพราหมูสับ
มีแบบพวกกับข้าวปะ
แม่นว่ากะเพราหมูสับบ่นี่
แม่นแล้ว
เออเอาอันนี้ก็ได้
มากินกะเพราหมูสับ
ข้าวปี
แล้วเมื่อ
หิว
ข้าวเปียกอยู่พูด
ไปนำกันนะ
อาหารข้าวเปียก
เปียกเนาะ แล้วจังมากันบ่มีแล้วไป
เอา จนบอกแล้วแหละ
เอ้า
เราใส่เราใส่กล่องไว้นี่
เราใส่กล้องเหรอ จะกระถือไปกินอยู่พุ่นเฮ้ย
เออบ่มีไข่ดาวบ่ อ่าจับดู
เธอมาซะไป
หมูปิ้งนี่เด้ ไส้กรอกยังไงอีสาน
นี่ บ่มีไผพากันกินข้าวอยู่เฮือนนะ
นี่แค่นี้ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนี่
สิกินอันนี้บ่เลย แล้วบ่เอานั้นบ่
เอาเลยดิ
อ๋อ เอาไปซะ กล้องเดียว <laughs> หิวข้าวปะ
นุ่นบ่ห่านเจ้าของ
ฮะ เบิ่งดูนี่
ห่านพี่น้องเอง
เออแล้วจังว่า
พี่น้องอะไร
กินข้าวก่อนติ
ห่านคนบ้านเอง
หานลูกค้า
ขายดีบ้า
ว้าวมาเปิดเห็นเนาะ
มาไกลจริง
ไม่ได้ยำบ่
ภาษา
ไม่ได้ยำ
แม่น
ไม่เท่าไดเนี่ย อันนั้นไม่ซีลูกชิ้นปลาโตเส้น ทำยังวะ เอาลูกชิ้นเนี่ย
อุ้ย
อืมพอดอกหอมเจียวเนี่ย
สิบไม้แถมหนึ่งไม้ฮะ
พอดอกหอมเจียว เออ
มันประกอบเลย
เออ
อืมบอกเอาก็ยังนะเอาก่อน อันนี้เป็นยำจีนเนาะ
จ่ายเนี่ย
เออ
ไม่มีตังค์สด
สั่งเอาสั่งเอาอะไรใจเนี่ย ผักกะลี
พอกันเลย
ผักกะลี
ร้านค้าประกอบ
เบิ่งด้วยได้ยัง หิวแห้งปะนี่
หิวแห้งดีเลยโอ้โห
<laughs> บรรยากาศภายในงานนะทุกคน โอเคอยู่คนแต่ว่าแต่ว่าคนบ่ทันได้หลายเนาะ
นี่เขาเปียกไก่เปียก
โอ้เกือบถึงถัง เกือบถึงถุงน้ำก้อน
น้ำกอดฟาดหนา
ข้าวเปียกหมูกรอบบ่ ข้าวเปียกหมูกรอบบ่
ห้านได้มีละมันนี่
เปียกธรรมดา
ใช่ว่าโมไว้ยังเยอะตั้งเยอะ ฮะ
เอามันมีหลายห่านกระทำเบิ้ง
ไม่ค่อยมีหรอกหมูกรอบ
เออ
มันโมไปห้านนอก
ให้สิเห็ดเออก็บ่ได้หลายนะมีแต่สุดอันนี้เออ
มีข้าวเปียกหมูกรอบบ่
ต่ำ
มีแต่หมูธรรมดาบ่
แถวนี้มีบ่
หมูกรอบบ่มี
จะกินหมูกรอบ
มีห่านสุดท้าย ใช่
แม่มอง
เฮ้ย คนขับรถตัวนี้ จี้มาดู
ใจเรือ
กวนเองไง แหมตีนอยู่เนาะ ขอโทษขออภัยในความเว้าบ่สุภาพด้วยทุกคน ต้องว่าว่าเท้าไก่ หิวแห้งป่ะเศร้า
ร้านเอฟซีร้านเนี่ยเนี่ยร้าน
นะบรรยากาศ อืม
ที่ไผ
หลังจากเราซื้อของกินแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเลยได้อันนี้แหละ
โอ้
มาเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงนี้ฮะ
ไอดอลแก๊งพี่พร
ใส่ ใส่ อ๋อทรงเซงมาเนี่ย ให้พาทุกคนไปเบิ่งกัน อ่าวัยรุ่นทรงเซงเนาะทุกคนเนาะ
ออกไป
วัยรุ่นยังซะ
ออกมา
เอา
ลงทางไหนนี่
กระเจ้ามักนุ่งขายไงส่งขายไงฮะนะเดี๋ยวนะโจทย์ข้าวอีโก้นะก็ได้ผู้ผู้ผู้เออ
เดี๋ยวไปจอดค่ะ ทางลงกับลงขังอะ
แม่จะบอกห้องน้ำอะไรโอ้เขาลงทางกด
ทางเหนือก็ลงได้ทางพุ่นก็ลงได้
ใส่เบิ่งในมีแต่นี่
นี่นะเนี่ย
<laughs> ยังเถียงกันบนจอดรถเนาะ
เห็นแต่น้ำมักจับ
ข้างห้องน้ำเก่าข้างห้องน้ำเก่า
อ่าทางนี้ละสิเมื่อนะผมเต็มรถทุนใดเนาะ
โอ้ยเนี่ย
ตะกี้ก็แบบนี้ได้คือไทเฮาค่ะ
เอานางรถบักโน่มา
<laughs> เนาะ
สมัยนี้ยังมีอยู่แบบคนดึก
ยังมีคือเก่า
กระทงน่ะ
ก็อาจจะมีเด็กน้อยฮะแหละ
หมดยูสื่อแล้วเขาดึกมาถือหัวคนเดียวละ
อืม โหให้
แนมนะ
<laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตลงรถก่อนเด้อสิพาทุก
แนมหนาสื่อมาครั้งนะ
แนมนะจากที่เป็นไผ
คนไปเบิ่งบรรยากาศทางเทิงเนาะ
หลายคน
บ่
เชื่อป่ะ
มันเป็นแก๊งเขาบ่นี่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่ไอ้ยอก อันนี้เราก็ได้พามาเบิ่งเออพามาเบิ่งบรรยากาศทางเทิงเนาะพอเราถ่ายคลิป
แกงทรงเซง
พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศโดยเฉพาะได้นี่ เฮามาปีก่อนนี่เฮาบ่เคยได้มาในนี่ นี่เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งเทค
เออมันมีแต่เทคนิคอยู่ในนี่บริต่อใช่สิ
อ่ะฮะ โอ้นเทคเทคไปเข้าเทคก่อนเด้อ ได้บ่
ไปนะแหม พอชิเมื่อเลย
อย่าเฮานี่ละแปลกฮะ
พอชิเมื่อเลย
แปลกที่สุด
อะไรเนาะ เออก็เจ้าแต่งตัวคือกันเด้อแต่เฮาแต่งตัวแปลก
กระทงงามนะ
เออเนาะ ใส่ยังละบัดนี้เงินกูมี
ใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์
เพลงนี้บ่ติดวะ
ติดแล้ว
ติดบ่
จะเต้นเลย
โอ้คักได้เนี่ย
อะ เนี่ยติ โอ้ จะมาเข้านะบ่
ปีอะไรวะ
สิเข้าวะ
บอก
ไอ้ได้ทางลงเซบ่แม่นวะ
เห็นดิ
นี่ทุกคนบรรยากาศอยู่เซเด้อเขาออกมาบ่อนฮานเทคแล้ว
ผักได้
แต่ทางนี้เป็นทางลงเซ คักเอ้ย
ตะกี้เขาเห็นอยู่เดินตัวนี้
นี่
อืม
เทคฮะ
บอกตอนทำมาตะกี้เอ๋เขาจื้อแล้ว
เออนอนนอนนอนอะไรจะจื้อสวยเนาะ
อยู่ประมาณแถวนี้เนาะ
เออ แต่ก็จะไปเห็นอยู่เทิงเด้ เซพาราน คักอยู่เนาะ
ไปดิได้ไหม
แต่น้ำคือขุ่นเท่าไหร่
โอ้มัน
ขุ่นบ่
มันเลิกมันดำ
อืม ปกล้าลงไป มาเบิ่งซื่อๆ ตะกี้จะเขาได้ลงบ่
ลงแล้ว
มายืนเบิ่งเขาเจ้าลินนะ
คนก็บ่หลายแล้ว
หักเสย มีแต่เด็กน้อยเนาะ
แล้วมันมีแบบแคมปิ้งขนาด
เออ
ใส่
เอาหลดลงทางนั้นเอา ไม่อยากย่างไกล
เอาเขาสิเอาลงวะ
ลงหมดแล้ว ได้ยับโฟวิน
ลงได้สคือว่าเขาปิดเลยเด้
หันทางหันลงได้
อ๋อ
ก็บอกแล้วไงว่ามันลงได้
อืมเถียงกันอยู่ปะ
ไปฉับไป
เราบ่ฮู้ได้ว่าลงบ่ไหน
เขาสิเอารถลง เอารถลงลุ่มหันเนาะทุกคน
นะ
โอ้ยอยู่นี่แหละก็ยัง
ไม่ได้ทางลง
นี่ ถ้าลงไปหันเนาะแล้ว
อืมเอาพากันลงมาเกมฮูปเล็กหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ตากล้องเขาก็คืออาจารย์เอ็มจีอืม อันนี้มันทางลุ่มเนาะทุกคนเนาะ ลุ่มจากที่เขาย่างลงมาเนี่ยแหละปุ๊ เมื่อกี้นี้เขาถ่ายอยู่เทิงพุ่น อันนี้เขาเลยลงมารุม ไปเลยป่ะ
ขึ้นไปเอาหมวกลงไปหัน
ไปเลยเนาะ
มันต้องมาเลยอะนะ
เออปะ
มันแดดมันเป็นตะหนัก
ลงมา มาเลย
ทักทายกล้องเมียกูนะ
เจ้าว่ามันนี่มันเจ็บในหัวใจนี่นะลงมา
ทักทายก็แล้วปีใหม่นี่
ทักทายทักทายปีใหม่
เมาหนึ่ง
บอกกูจะทักทายเมียมึงสิ
เออทักทักทัก หมัวรันเนาะเสี่ยวเพิ่น เสี่ยวฮักเสี่ยวแพง
ใช่ว่ากินอยู่เฮือนมึง
บอกเพื่อนไหมไป ลงมา เอาใส่พวกมึงดิ
มาตำลัง
เออลงมาลงมา
ว้าอีสานอันนี้
โทรแล้วมันเอาใช่ไหมอยู่
มีแต่ผู้ว่าว
ลงลง
มันว่ามันญาติคนร้ายแหละญาตินั่น
มีแต่ผู้บ้าพลันใส่
เกรงใจ
โซนนั้นกับผู้สาวอุ้ย
ไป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 
โซนนั้นกับผู้สาวไป
ลงมาดิ
ตามไป มายัง มายัง
ปล่อยคลิปก่อน
บอ ถึงแล้วปะเนี่ย
สงกรานต์บ่มีน้ำ
เออ ไม่มีน้ำเล่นเราไม่เปียกเลย
ดีจะได้ไม่หนาว
ไม่หนาวอากาศมันครึ้มๆเนาะ
แตกตอนไหนข้างหลัง แตกโดนหรอวะ
แม่งอ่ะ
บอกว่าแป้งอะนะ ตันผิว อายุหนามึงหนา
เอาออกกันเองเถอะวะ
ยอกแห้งนะเดี๋ยว
<laughs>
ยอกไปตั้ม
อืม อารันมาอยากได้มะกอก
เอามากอก
เออเอานี่ค่ะ
ลันเอา
ทีมนี่
มะกอก
อันนี้เป็นกับแก้ม กับแก้มแสนหนึ่งนี่อันนี้เท่าไหร่เนี่ยนะ สิบห้าพัน
สิบห้า
อันมะม่วงเนี่ย มะม่วงก็สิบห้าพอดีสามสิบ
สิบห้า อาชิดาเนี่ย
เออเอาเนี่ยนะ
ชิดาขายจังไดเอ้ย สิบบ่ เอา
ต้องการนำยาวเงินนะ
เอ้ยมุกวะ นี่ เด้ เบิ่งด้วยไปเบิ่งด้วยนี่ เออมาได้ใส่ โอ้ยอย่าซีดลูก ม่วนมาหนาวปะนี่ โอ้ อุ้ย จะดึงโทรศัพท์เอ้ยล่ะ นี่
ไปว่าคลิปหา
เลาะเลาะ
ไป
เนียนนะเนียนนะขายไปได้เอ้ย โอ้ขายจังได โอ้ นี่เซียนวะนี่ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
มาได้ใส่จ้ะ
เบิดแก้วในจังเมื่อ
มาได้ใส่เนี่ย
เบิดแก้วในจังเมื่อ
พากันไปหลอกใส่มา
ไปวัดมา
โอ้ไปวัด
อันนี้อยู่ใส่
ขอ ไปไปน้ำแม่แปง จักหน่อยไปเอา จักหน่อยกับมือล่ะ ไอ้มุกหากันมาแต่ว่าแล้วก็เลยมาแว่เนาะ
ร้านจะเบี้ยเนี่ย
ใครใบแกม
สาว
คนใด
เขาสิบอกเนาะ
ไปใส่มาปะ
ฟังนี่ ให้คือผีเลยบอก เขามันหล่อนะ
กำลังม่วนนะทุกคน แหม
กำลังมึน
กำลังมึน โอ้ แต่ละคน ซุปแป้งทอดเลยค่ะ
แต่ก่อนมันเขาไปซื้อตี้เชียวแต่ก่อนอ่ะ